เรื่องนี้ดิฉันขออนุญาตอ่านข้อความในหนังสือนี้ให้คุณผู้ชมฟัง
ครับ
คือทางโรงพยาบาลเนี่ยบอกว่า โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงและก็ขอชี้แจงเพิ่มเติมต่อไปนี้มีทั้งหมดห้าข้อค่ะข้อที่หนึ่งเลยเนี่ยนะคะผู้เสียชีวิตเนี่ยได้รับการส่งตัวจากโรงพยาบาลเอกชนมาที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์เมื่อวันที่ห้าสิงหาคมตอนหนึ่งทุ่มยี่สิบนาทีด้วยอาการไม่รู้สึกตัวใส่ท่อช่วยหายใจแล้วก็ทำ ซี พี อาร์ มาหนึ่งครั้งประวัติการเจ็บป่วยได้จากใบส่งตัวของโรงพยาบาลเอกชนและตำรวจผู้นำส่งส่วนญาติที่ติดต่อได้เนี่ยคือบิดาซึ่งไม่สามารถให้ข้อมูลการเจ็บป่วยครั้งนี้ได้
ครับ
ส่วนข้อสองโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์เนี่ยให้การดูแลรักษาผู้เสียชีวิตตามมาตรฐานวิชาชีพทุกขั้นตอนจนมาเสียชีวิตในวันที่หกสิงหาคมตอนบ่ายโมงยี่สิบนาที ข้อที่สามหลังจากเสียชีวิตเนี่ยได้ชันสูตรพลิกศพโดยแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ในวันที่เจ็ดสิงหาคมตอนเก้าโมงเช้า
อ่าฮะ
เนื่องจากจะต้องรอผลตรวจโควิดแล้วก็ผลการตรวจผลการผ่าศพเบื้องต้นการตรวจคัดกรองปัสสาวะเนี่ยพบสารเมทแอมเฟตามีนแล้วก็สารแอมเฟตามีนโดยลงสาเหตุเบื้องต้นในหนังสือรับรองการตายสันนิษฐานว่าพิษจากสารแอมเฟตามีน
อ่าฮะอันนั้นเป็นฉบับที่หนึ่ง
อันนี้มันก็เป็นไปตามหลัก ถูกต้องค่ะซึ่งเขามีการวงเล็บไว้ด้วยนะว่าคลิปถุงที่มันถุงคลุมศีรษะเนี่ยมันเพิ่งออกมาวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมคือหลังจากการชันสูตรเบื้องต้นไปแล้วทีนี้ข้อสี่บอกว่าการชันสูตรพลิกศพเนี่ยมันก็เป็นไปตามประมวลกฎหมายเป็นไปตามหลักปฏิบัติทุกอย่างเลยมีการรวบรวมภาพถ่ายต่างๆไว้สามารถทวนสอบได้แล้วก็ระยะเวลาการรายงานผลตรวจชิ้นเนื้อทางกล้องจุลทรรศน์แล้วก็ผลตรวจเลือดเนี่ยนะคะมันเป็นไปตามมาตรฐานก็คือสามสิบวัน
ครับ
และข้อห้าค่ะผลการชันสูตรพลิกศพฉบับสมบูรณ์เนี่ยมีกำหนดส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีในวันนี้เลย
ครับ
สามสิบสิงหาคมทีเนี้ยทางโรงพยาบาลเขาก็บอกบอกว่าซึ่งโรงพยาบาลไม่มีสิทธิ์ในการแถลงหรือว่าแจ้งผลให้ทราบอันนี้มันจะเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนก็เดี๋ยวช่วงบ่ายวันนี้พนักงานสอบสวนจะประชุมแล้วก็สรุปเกี่ยวกับผลการชันสูตรพลิกศพของผู้ตายด้วย
อืมมันจะมีผลอะไรที่แตกต่างจากฉบับแรกนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญมันจะมีส่วนสำคัญในเรื่องของคดีอย่างไร อันนี้สำคัญนะ
ใช่ค่ะ
เรื่องของผลการชันสูตรอย่างละเอียดของทางแพทย์เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ